คือคำถามต่อไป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 
เบี้ยวแล้วเบี้ยวแบบนี้บิดตัว เปิดไปคางครับเปิดไปคาง ซ้ายครับไม่แปะหางไม่แปะ ใช้เวลาเราดูแล้วใช้ต้องดึงหางตามอง
น้องเขาบอกว่าการจะฝึก พื้นฐานท่าโขนได้ดีนี่ต้องอายุยังน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เต๋าทำได้คนเดียวค่ะตอนนี้ ทำไม่ได้แล้ว กระดูกมันกรอบอะค่ะ
เอ้ย แบบท่าเยอะมากเลยอะค่ะ
ลงมาแล้วย่อเลยนะเอาใหม่ หมุนรอบตัวนะหมุนรอบตัวแล้วก็มาอยู่ที่หน้านี้
ท่าหลักๆที่นักแสดงไม่ว่าจะแสดงเป็นตัวอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องทำเป็นเขาจะเรียกว่าท่าอะไรอะคะท่า
จริงๆก็คือที่ต้องเล่นเลยคือตั้งวง
ตั้งวง
ท่าที่แบบต้องมีก่อนเลยก็คือตั้งวงแล้วก็ย่อเหลี่ยมย่อไปย่อไปย่อนะฮะ
ทุกตัวต้องเล่นเป็น
เป็นผลต้องย่อเยอะนี่งอไว้ โอเค งอครับงอวงตั้งวง
หน้ามองตรงขวามือครับ
สุดๆนะครับ
อันนี้ท่าลิงค่ะ ก็จะมีลีลาท่าลิงเหมือนกันแต่ต้องดัดแขนดัดขาหันหน้าเกร็งลำตัวไปหมด ตอนนี้ชักเริ่มสั่นๆจะเป็นเหน็บค่ะ พี่เจริญคะกว่าจะหัดสักหนึ่งคนถ้ายังไม่เป็นเลยเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
ก็คือถ้าให้เป็นแม่ท่าเลยก็อย่างน้อยก็มี2 ปีนะครับ
2 ปี
ใช่ครับเพราะว่ามันต้องฝึก ความแข็งแกร่งของร่างกายของขาของมือ
ค่ะวันแรกๆที่หัดนี่จะมีปวดหลังปวดแขนปวดขา
ปวดครับทุก คือจริงๆเราต้องฝึกจากกำลังขาก่อนจะมีการเต้นเสา
ค่ะ เต้นเสา
ก็คือจะเป็นเหมือนกับวอร์มก่อนที่เราจะมาเป็น แม่ท่าเต้นเสาก็จะย่ำ เนี่ยจะเต้นย่ำอยู่อย่างนี้
ค่ะ
นะครับครูก็จะสอนให้เราย่ำอย่างนี้ย่ำไป
ย่ำไปเรื่อยๆ
ย่ำไปต่อนี่คือฝึกกำลังขาแล้วก็ต้องย่อไปด้วย เห็นนะฮะ แล้วดันไปเปิดไปคาง
นอกจากความแข็งแรงของร่างกายแล้วนะคะ คุณสมบัติที่นักแสดงแต่ละคนจำเป็นต้องมี คือพื้นฐานการแสดงโขนค่ะ เช่นท่าพระ ท่านาง ท่ายักษ์ และท่าลิง ซึ่งมีลักษณะของตัวละครที่แตกต่างกันออกไป เช่นตัวพระต้องมีความสง่างาม ตัวนางมีความอ่อนช้อยสวยงาม ตัวยักษ์จะต้องมีหน้าตาที่น่าเกรงขาม และตัวลิงจะต้องมีบุคลิกที่น่ารักและซุกซนค่ะ ถ้าท่านี้คงทำไม่ได้อะค่ะมันยากเกินไป และที่สำคัญที่สุดนะคะ นักแสดงทุกคนจะต้องทุ่มเทเวลาและความอดทนในการฝึกฝนเป็นอย่างมาก กว่าที่จะได้เป็นคนเชิดหุ่นค่ะ พี่ใช้เวลาหัดนานไหมคะกว่าจะชำนาญ
ของ ที่เรียนเลยนะคะ10 ปี
10 ปี
10 ปีของเนี่ยค่ะนาฏศิลป์เนี่ยค่ะ พอแตะก็คือใช้จมูกเท้าตรงเนี้ยแตะแล้วยก
แตะพอยกขึ้น
โอ้ยเบาๆ
ตอนนี้นะคะนางทั้ง3คนซึ่งเป็น คนเชิด นางเอกระดับนางเอกนะคะก็กำลังรุมฝึก น้องเต๋าของเราอยู่แต่ถ้าทางจะเป็นนางเอกยากค่ะ
ก้าวลงก้าวเท้าลงค่ะวางเท้าลง
ยากมาก
ยืดตัวแล้วก็วางลง
วางเท้าลง
อันเนี้ยค่ะอาย ปกติก็เป็นคนขี้อายนะคะ
มือ
ตึงตรงนี้เลยนะแล้วก็เปิดส้นเท้าด้านหลัง
เท้าเปิดหนักเท้าหน้าค่ะ
เปิดซะ
ใช่
ต้องเปิด
คือถ้าจะเป็นนางไม่รุ่งอะค่ะ เพราะว่ายากเหลือเกิน เพราะว่าท่านี่ต้องสวยงาม เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา ซึ่งเป็นลิงง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ
เปิดแบบงอขานิดนึง
แล้วหุ่นนะคะที่นำมาใช้ในการฝึกในการแสดงหุ่นละครเล็กที่นี่อะค่ะมาจากไหนคะ
ก็ในโรงละครเราก็จะมีส่วนของห้องช่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบุคลากรที่ผลิตและก็สร้างและก็ซ่อมแซมหุ่น
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็จะอยู่ทางด้านบน
ค่ะ
ข้างของโรงละคร
ห้องนี้เป็นห้องที่พี่ๆเขาบอกว่าเป็นห้องทำหุ่นค่ะพอเดินเข้ามาในห้องนี้ก็จะเห็นว่านะคะมีผลงานที่พี่ๆเขากำลังทำอยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ่นที่ปั้นเสร็จแล้วหรือว่าหุ่นที่กำลังอยู่ระหว่างปั้นหรือว่าตกแต่งอยู่เต็มห้องไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าสังเกตเห็นการทำงานในห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับประติมากรรมเกี่ยวกับการปั้นทุกอย่างเลยค่ะ
พี่คะขั้นตอนการปั้นหุ่นนะคะจะเริ่มต้นยังไงคะ
ขั้นตอนขั้นแรกก็ต้องปั้นดินเป็นดินเหนียวดินเหนียว
ปั้นดิน ค่ะ
เหนียว
ขึ้นโครง พอจากหลังจากดินเสร็จจะต้องมาทำพิมพ์
ทำพิมพ์
ทำพิมพ์ปูนพลาสเตอร์พอเป็นปูนเสร็จแล้วเรามาปิดกระดาษ
อืม
ปิดกระดาษสาแล้วผ่าออกมาเอาปูนออก
อ๋
โอ้โห
เอาปูนออกเหลือแต่กระดาษสา
อ
ค่ะ
ค่ะ
กระดาษสาแต่ว่าท่อนแขนเป็นผ้าขาก็เป็นผ้า
อ๋อค่ะ
แล้วปลายเท้าก็เป็นไม้แกะมือเป็นไม้แกะ
อืม
แล้วหัวอะคะหัว
อืม
หัวจะเป็นกระดาษ
เป็นอะไร
แล้วก็กระแหนะลาย
อืม ค่ะ การทำหุ่นจะจำลองลักษณะการเคลื่อนไหวมาจากตัวคนค่ะจึงจะดูเป็นธรรมชาติทุกวันนี้การทำหุ่นถูกพัฒนาเปลี่ยนแปลงจากอดีตที่มีกลไกการเชิดสลับซับซ้อนมากให้สามารถเชิดหุ่นได้ง่ายและเคลื่อนไหวหลากหลายมากขึ้นซึ่งช่างทำหุ่นก็จะต้องศึกษาบุคลิกลักษณะท่าทางและนิสัยของหุ่นแต่ละตัวเพื่อให้เข้ากับเรื่องราวที่จะทำการแสดงในตอนนั้นๆ หุ่นหนึ่งตัวจะต้องใช้เวลาทำนานถึง2 เดือนเลยทีเดียวค่ะ การทำให้หุ่นเคลื่อนไหวคอได้ใช้อะไร
ก็มันจะมีลอกอะนะมีลอกมันจะมีลอก
ใช้ลอก ค่ะ บังคับด้วย
ยักพยักหน้าเอียงซ้ายเอียงขวายักนะ
นิ้ว
ใช่ครับด้วยนิ้วตรงนี้คือส่วนสำคัญ คือยักษ์เนี่ยใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียว
ค่ะ โอ้ยจะเห็นว่า รอกของลิงไม่เหมือนกับยักษ์
มี สองลอก
ค่ะ
อ๋อมีสองอัน
อ๋อ
อันนี้จะเป็นยักหน้า
พยักหน้า
พยักหน้า
รอกอันนึงพยักหน้า
เอียงซ้ายเอียงขวา
อ๋อทำไมของลิงจะต้อง ใช้
ใช้
กลไกเยอะกว่า
สองอันกลไกเยอะกว่า
อ๋อลิงมันต้องแรกอยู่แล้ว
มันเคลื่อนไหว
มันลอกแรกใช่
มันเคลื่อนไหวเยอะ
นี่ก็คือส่วนรอกที่เป็นแกนกลางของลิงนะคะ
ดูใส่ดูไหมล่ะ
ลิงเนี่ยจะต้องมีสองรอก รอกหนึ่งนี่เอาไว้บังคับพยักหน้าขึ้นลงนะคะ ส่วนอีกรอกหนึ่งเป็นซ้ายขวาค่ะ เพราะว่าลิงจะต้องซุกซน
นอกจากกลไกที่คอแล้วนะคะที่ข้อมือของหุ่นก็จะมีกลไกที่บังคับด้วยรอกซึ่งทำให้หุ่นสามารถเคลื่อนไหวหักข้อมือขึ้นลงไปมาได้ส่วนการเคลื่อนไหวที่เท้าของหุ่นก็จะใช้มือเปล่าในการเชิด ถ้าสังเกตดูจากกลไกควบคุมการเคลื่อนไหวต่างๆของหุ่นแต่ละตัวแล้วนะคะจริงๆแล้วก็คือการจำลองการเคลื่อนไหวของมนุษย์หรือของยักษ์หรือของลิงมาใส่ไว้ในตัวหุ่นนั่นเองค่ะ เมื่อฝ่ายช่างทำหุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะส่งต่อไปให้ที่ฝ่ายเสื้อผ้าต่อไปค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่คะห้องนี้เนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่อะไรกันอยู่คะ
อ๋อเขาจะทำเสื้อผ้าหุ่นหลังจากที่ โครงสร้างหุ่นมาแล้วเนี่ยกลุ่มห้องเนี้ยทั้งหมดก็จะเริ่ม ปรับเสื้อผ้าเพื่อบรรจุในตัวหุ่นก็จะมีทีมน้องๆพวกเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มปฏิบัติการละ
อืมค่ะ
ตกแต่งเสื้อผ้า
แล้วขั้นตอนแรกในการทำเสื้อผ้านี้ทำอะไรก่อนคะ
อย่างแรกเลยต้องออกแบบก่อน
อย่างเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับของหุ่นเนี่ยมันจะเล็กกว่าของคนจริงหลายเท่าเนี่ยค่ะเราต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ทำไม
ทำยังไงอะคะตัด
ก็วัดจากสัดส่วนหุ่นก่อน ตอนนั้นหลังจากนั้นแล้วก็จะส่งให้เด็กเราจะส่งให้เด็กทำต่อเขาก็จะทำไปตามที่กำหนด
อืม ค่ะ
การออกแบบเสื้อผ้าของตัวหุ่นนะคะ ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้าของหุ่นละครเล็กนั้นจะเลียนแบบมาจากชุดของโขน แต่จะมีสัดส่วนและขนาดที่เล็กกว่า การเย็บปักจึงต้องทำด้วยมือคนเท่านั้น ซึ่งอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ตกแต่งเสื้อผ้าของหุ่นละครเล็ก ก็จะประกอบไปด้วยดิ้นสีต่างๆ เช่นดิ้นสีทอง ดิ้นสีเงิน และที่สะดุดตาเอามากๆเลยนะคะ ก็คือปีกแมลงทับนั่นเองล่ะค่ะ โอ้โห นี่สร้อยแมลงทับค่ะ
อันนี้นี่เขาซื้อขายกันยังไงอะ
กิโลหลายตังค์กิโลหนึ่งถ้าอย่างแบบอย่างสวยเลยเนี่ยเป็นหมื่นนะกิโลหนึ่ง
กิโลหลายตังค์ <laughs> หลายตังค์ แสดงว่าแพงถือว่าแพงมาก อันนี้เป็นปีกแมลงทับนะคะ ที่พี่เขาบอกว่าราคากิโลกรัมแล้วเป็นหมื่นเลยทีเดียวเอามาทำเครื่องประดับหุ่น เดี๋ยวให้แป๋วเป็นเครื่องประดับร่างกายเป็นบุญสักนิดนึง
เป็นบุญ <laughs> ไม่เข้ากันหน้าเลย สวยปะ วัสดุเล็กขนาดนี้ยากไหมคะพี่
ยากค่ะ
เสื้อทั้งตัวนี่ใช้เวลาปักนานไหมคะเนี่ย
นานค่ะ
แค่ไหนแล้วคะ
เดือนหนึ่ง
อันนี้ผ่านมาเดือนนึงแล้ว
ค่ะ
โอ้ พี่คะ กรรไกรตัดเล็บนี่มันใช้ทำอะไรคะพี่
อันนี้มันจะเป็นดิ้นข้อค่ะถ้าตัดกับอันนี้มันก็จะแบบ มันไม่ดีอ่ะมันต้องตัดกับอันนี้มันจะเรียบกว่า
อ๋อใช้กรรไกรตัดเล็บด้วยหนูนึกว่าพี่มาตัดเล็บ
เนี่ยค่ะ จ้ะ เอาจ้ะ
ไม่ใช่เอามาตัดดิ้น นี่นะคะก็คือลวดลายที่ปักลงบนผ้าค่ะ ซึ่งได้มองใกล้ๆก็จะเห็นว่าลวดลายนี้เป็นลวดลายที่ละเอียดมากๆค่ะ และพี่เขาก็ยังบอกนะคะว่าในการปักลวดลายแต่ละผืนแต่ละช่องเนี่ยค่ะ จะต้องใช้เวลานานมาก ซึ่งการปัก1วันเนี่ยจะสามารถปักได้ประมาณ2นิ้วค่ะ
เมื่อฝ่ายเสื้อผ้าเย็บปักและประดับประดาตกแต่งหุ่นจนสวยงามตามแบบที่วางไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หุ่นละครเล็กก็จะถูกส่งไปให้ทีมนักแสดงทำการฝึกซ้อม และทดลองเชิดก่อนที่จะแสดงจริงต่อไปค่ะ
คิดดูว่าพี่เขาต้องเชิดหุ่นเป็นชั่วโมงอะค่ะ เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงจริงๆ
งงว่าหนักมาก